สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เรียนออนไลน์กันนะคะ รายวิชาคณิตศาสตร์ สมบัติของเส้นขนานเกี่ยวกับมุมแย้ง ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค15101 ครูผู้สอนสุนันทา จิตตวิไล สมบัติของเส้นขนานเกี่ยวกับมุมแย้ง จุดประสงค์การเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนสามารถบอกสมบัติของเส้นขนานเกี่ยวกับมุมแย้ง และใช้ความรู้เกี่ยวกับมุมแย้ง ตรวจสอบเส้นขนาน หรือส่วนของเส้นตรงคู่หนึ่ง ว่าขนานกันหรือไม่เพราะเหตุใด ทบทวน มุมที่เกิดจากเส้นตัดขวาง จากรูปเส้นตรง AB เส้นตรง CD มีเส้นตัดขวางคือเส้นตรง EF เป็นเส้นตัดขวาง จุดตัดคือจุด M และ N กิจกรรม สมบัติของเส้นขนานเกี่ยวกับมุมแย้ง เส้นตรง PQ ขนานกับเส้นตรง SRS ที่จุด C อยู่บนเส้นตรง PQ และจุด D อยู่บนเส้นตรง RS เส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นตรงคู่หนึ่งที่ขนานกัน ขนาดมุมแย้งจะมีขนาดเท่ากัน เส้นตรงคู่หนึ่งที่ไม่ขนานกัน อันนี้เส้นตรงกข เส้นตรงคง ไม่ขนานกันนะคะ มีเส้นตัดขวางคือเส้นตรงจช จุดตัดคือจุดนและก็จุดอ อันนี้จะมีขนาดของมุมแย้งไม่เท่ากันเพราะไม่ขนานกัน เส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นตรงคู่หนึ่งที่ไม่ขนานกัน ขนาดของมุมแย้งจะไม่เท่ากัน บอกว่าเส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรงแต่ละคู่ขนานกันหรือไม่ เพราะเหตุใด เส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรง คู่ใด ขนานกัน เด็กๆจะเห็นได้ว่ารูปนี้คือเส้นตรงบย เส้นตรงกรมีเส้นตัดขวางคือรคเส้นตรง จะแย้งเห็นไหมคะ อันนี้105องศา ด้านนี้ก็105องศา แต่รูปนี้ จะไม่ขนานกัน เพราะมุมแย้งนี้ 90 กับ 95 จึงไม่ขนานกัน เส้นตรงคู่ใดที่มีมุมแย้งเท่ากัน แสดงว่าเส้นตรงคู่นั้นขนานกัน สรุปบทเรียนสมบัติของเส้นขนานเกี่ยวกับมุมแย้ง เส้นตรงสองเส้น ที่อยู่บนระนาบเดียวกันขนานกัน มุมภายในที่อยู่บน ข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางรวมกันได้ 180 องศา และมีมุมแย้งที่ มีขนาดเท่ากัน ขอขอบพระคุณครูอาภาพร สุขสำราญ แหล่งที่มาของบทเรียนนี้ เด็กๆมีอะไรสงสัยก็ซักถามได้ครูผู้สอนที่อยู่ในชั่วโมง หรือจะเปิดคลิปอีกครั้งหนึ่งก็ได้ พบกันใหม่ ในชั่วโมงต่อไป สวัสดีค่ะ